สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรสวนปาล์มทุกคนนะครับผม แล้วก็ ผู้ติดตาม ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนะครับตอนนี้นะครับขอบคุณมากครับผม ที่กรุณานะครับติดตาม ช่อง Hacker Channel นะครับ ทำไปเรื่อยนะครับเกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับ มีอะไรก็ทำนะครับ อ่าตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับผมก็อยู่ในสวนปาล์มสวนเดิมนะครับ ที่ผมเช่ามานะครับ นี่ครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่า ผมแต่งกิ่งออกแล้วนะครับ ผม ผมเจอ ต้นที่ผมประทับใจที่สุดนะครับสามต้นนะครับที่แต่งกิ่งมานะครับ นี่ครับ อยู่ต่อหน้าผมนี่เลยครับ อ่ะต้นนี้นะครับ นี่ อยู่ต่อหน้าผม ต้นนี้มีอะไรนะครับ ไปดูกันครับไปดูใกล้ๆ นะครับมาดูใกล้ๆนะครับต้นนี้นะครับมีอะไรน่าดูนะครับอ่ะดูโอ้ ย้อนแสงไปนิดนะครับ ต้นนี้นะครับมีทลายอยู่สองทลายนะครับมีทลายแรกนะครับ แล้วก็ทลายหนึ่งก็อยู่ข้างหลัง โอ้ นี่ครับ เป็นทลายที่ใหญ่ที่สุดในสวนแล้วนะครับต้นนี้ นี่ครับ นี่คือต้นแรกนะครับ ส่วนนู้นนะครับต้นนู้นนะครับนี่ เป็นต้นที่ทลาย ออกแบบ จะบอกว่าเยอะนะครับก็ คงเยอะกว่าเพื่อนนะครับในสวน แต่ละต้นที่เจอมาก็เยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับ ต้นที่สองนะครับ มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเพราะว่า ฝนตกแล้วก็แดดมันจ้านิดนึงครับ นี่ครับทลาย รอบต้นนะครับแล้วก็เกิดแซงกันขึ้นมาทุก ทางใบเลยนะครับ ถ้ามีแบบนี้ทุกต้นนะครับผมบอกเลยว่าผมชื่นใจนะครับ ลงทุนไปก็คุ้มค่านะครับ ฝากคนดูนะครับที่มีความรู้เกี่ยวกับปาล์มนะครับฝากกด ติดตามนะครับแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับเกี่ยวกับการ ดูแลการแต่งกิ่งการใส่ปุ๋ยนะครับ ผมไม่เคยทำสักครั้งนะครับผมเพิ่งเคยลงมือทำครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ฝากด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูต้นที่สามกันครับ มาถึงต้นที่สามแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกับต้นที่สองนะครับ นี่ ดูนะครับ ผมเดินดูรอบต้นแล้วนะครับ ทลายเยอะนะครับต้นนี้ นี่ ทลายเยอะแล้วก็ อุดมสมบูรณ์นะครับ สุดยอดต้นนี้ก็พอมีครับ มีสามทลาย เดี๋ยวตัดหญ้าออกเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ วันนี้ให้ดูความประทับใจของ สวนนี้นะครับว่ามีอะไรดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง Hack The Channel นะครับผมฝากพี่น้องนะครับ ถึงร้อยยี่สิบห้าคน ถึงคนที่เขามาใหม่เขามาเก่านะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็คนที่มีความรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับว่า ใส่ปุ๋ยสูตรหยัง นะครับได้ผลผลิตดีนะครับ ปาล์มออก ทลายดีนะครับ ผมก็จะเอานำมาปรับใส่นะครับ เพราะว่าผมกะ บอกตรงๆผมบ่เคยเฮ็ด ผมเป็นชาวนานะครับผมไม่ใช่ใช่ ชาวสวนนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ เจอกันแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับผม